ฮัลโหล กลับมาอีกแล้วกับช่อง AUMNISTA Channel นะจ๊ะ วันนี้เราจะพามาเก็บตกกับร้านอาหารที่มีชื่อว่า Crooked Hammock Brewery Restaurant ไปดูบรรยากาศหน้าร้านก่อนเข้าตัวร้านกันเลย และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านจัดตกแต่งสวยงามมากๆ ต้องบอกเลยว่า reservation only นะจ๊ะ และที่สำคัญ Pet Friendly คุณสามารถนำหมาเข้ามาได้ เรามาออเดอร์อาหารกันดีกว่า Orange Crush Flight Beer คุณสามารถเลือกเบียร์ได้ตามใจชอบนะจ๊ะ 4 รสชาติ ต่อไปเป็น Appetizer Pretzel รสชาติจะค่อนข้างที่จะเค็มๆนะจ๊ะ แล้วเขาก็ให้ซอสมัสตาร์ดมาจิ้มด้วย แต่แนะนำว่าอย่าจิ้มจ้ะ เมนูต่อไปเบอร์เกอร์ชีสแล้วนะจ๊ะ เบคอน fry วู้ฮู้ เมนูต่อไป Cucumber and Tomato Salad เมนูต่อไป Chicken Wing Honey Barbecue อิ่มมากไม่ไหวแล้ว หลังจากที่เราอิ่มหนำสำราญกันแล้ว เราก็ไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันดีกว่าคุณผู้ชม และยังไงต้องลากันไปแล้ว หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนจะชอบนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย